วันฝนตก สาวตกงานหลับหน้าประตู CEO แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้ ไม่มีใครคาดคิด เขาพาเธอกลับบ้าน และหัวใจของเธอก็เปลี่ยนไปตลอดกาล คุณอยากรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น คลิกเข้ามาดูเรื่องราวสุดช็อกและโรแมนติกนี้ไปจนจบ วันนั้นฝนตกหนักน้ำกระเซ็นกระทบพื้นถนนเป็นจังหวะเหมือนดนตรีเศร้า เธอสวมเสื้อกันฝนสีฟ้าเข้มแต่ร่างกายยังสั่นจากความเหน็บหนาว สาวตกงานอย่างเธอไม่มีเงินแม้แต่จะขึ้นรถเมล์ต่อไป สุดท้ายเธอเดินไปจนถึงอาคารสำนักงานสูงใหญ่ของเมือง ฝนซัดกระหน่ำจนร่างเธอแทบล้ม เมื่อถึงประตูออฟฟิศใหญ่เธอหมดแรงและหลับลงทันที หยดฝนกระทบแก้มทำให้เธอรู้สึกเย็นเยียบ แต่ในความมืดมนของความเหน็ดเหนื่อยเธอรู้สึกอบอุ่นแปลกประหลาด ทันใดนั้นประตูเปิดออก แสงไฟอบอุ่นส่องลงมาบนใบหน้าของเธอ เขา CEO หนุ่มรูปงามมองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความประหลาดใจ ร่างสูงใหญ่ของเขาเข้ามาใกล้ มือเรียวจับไหล่เธอเบาๆเพื่อปลุก เธอลืมตาขึ้นพบกับดวงตาสีเข้มที่จับจ้องเธออย่างไม่กระพริบ หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกจากอก ฝนยังคงตกแต่ภายในใจเธอกลับอบอุ่นเหมือนอยู่ใต้แสงแดด เขายื่นมือมาช่วยเธอลุกขึ้น และในวินาทีนั้นโลกของเธอเหมือนหยุดหมุน กลิ่นของฝนกลิ่นน้ำมันรถและกลิ่นเสื้อเขาที่อบอวล ทำให้ความรู้สึกหวานซึ้งและตื่นเต้นผสมกัน เขาพาเธอเข้าไปในรถหรู และเมื่อประตูปิดลงเสียงฝนกลายเป็นเพียงพื้นหลังของหัวใจสองดวง สายตาของเขาจับจ้องเธอไม่ละสาย รถแล่นออกจากออฟฟิศพลางเสียงฝนกระทบหลังคารถ สายลมเย็นพัดเข้ามาจากหน้าต่างที่เปิดเล็กน้อย เธอยังคงกุมมือเขาไม่ปล่อย มือใหญ่ของเขาอบอุ่นจนความเย็นจากฝนจางไปหมด คุณไม่เป็นอะไรนะ เขาพูดเสียงต่ำและนุ่ม คำพูดนั้นทำให้หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นอีก เธอพยักหน้าแต่ก็พูดไม่ออก เพราะสายตาเขาทำให้เธอรู้สึกเหมือนโลกนี้มีแค่สองคน รถแล่นผ่านถนนเส้นเล็กที่มีต้นไม้เรียงราย ใบไม้เปียกฝนส่องประกายเหมือนคริสตัล เธอสูดลมหายใจลึกๆกลิ่นดิน และใบไม้ชื้นทำให้หัวใจสงบ แต่พร้อมกันนั้นความรู้สึกตื่นเต้นก็แผ่ซ่านทั่วร่าง เขาหยุดรถตรงหน้าบ้านหรูหลังใหญ่ ประตูไม้เปิดออกอัตโนมัติ แสงไฟอุ่นจากโคมไฟส่องลงมาที่พื้นกระเบื้อง เธอก้าวเข้าไปช้าๆ ความอบอุ่นในบ้านทำให้เธอรู้สึกเหมือนลืมความเหน็ดเหนื่อยทั้งหมด เขาเดินตามเธอเข้ามา และทันใดนั้นเธอเห็นรอยยิ้มที่อ่อนโยนที่สุดในชีวิต เขาถอดเสื้อคลุมเปียกฝนแล้วคลุมให้เธอ สัมผัสนั้นทำให้หัวใจเธอสั่นแรงจนแทบจะหยุดหายใจ คุณอยู่ที่นี่สบายๆนะเขากล่าว เสียงเขาอบอุ่น และเต็มไปด้วยความเอาใจใส่ เธอนั่งลงบนโซฟาหนังนุ่ม ผ้าม่านปลิวตามลมจากหน้าต่างเปิด และฝนยังคงตกนอกบ้าน แต่ภายในทุกอย่างสงบ และเต็มไปด้วยความอ่อนโยน เขานั่งลงข้างเธอ สายตาเขาไม่ละจากใบหน้าของเธอ เธอรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นและความปลอดภัย แต่ก็แอบตื่นเต้นกับความใกล้ชิดนี้ มือของเขาแตะมือเธออย่างเบามือ และหัวใจของเธอก็เหมือนจะละลายไปกับความอบอุ่น คุณรู้ไหมผมไม่เคยเห็นใครน่ารักแบบนี้มาก่อนเขากล่าว คำพูดนั้นทำให้เธอหน้าแดง ความอายและความประหลาดใจผสมกันอย่างลงตัว เธอเงยหน้าขึ้นมองเขา สายตาของเขาเต็มไปด้วยความจริงใจและความปรารถนา ฝนยังคงตกเบาๆ แต่โลกของเธอกลับสว่างไสวด้วยความรู้สึกใหม่ เธอไม่เข้าใจตัวเองว่ารู้สึกอย่างไร แต่รู้ว่าหัวใจของเธอเต้นแรงเกินกว่าจะละเลย เขาเอื้อมมือไปจับมือเธอแน่นขึ้น และเธอสัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนของหัวใจเขา คุณเชื่อเรื่องพรหมลิขิตไหม เขาถาม คำถามนั้นทำให้เธอยิ้มอย่างลึกลับ เพราะในใจเธอรู้สึกเหมือนทุกอย่างถูกกำหนดไว้แล้ว เขายื่นหน้ามาใกล้ กลิ่นน้ำฝนกลิ่นสบู่และกลิ่นเสื้อของเขาทำให้หัวใจเธอแทบละลาย ใบหน้าของเขาใกล้จนเธอสามารถเห็นริ้วรอยเล็กๆบนผิว และดวงตาของเขา ดวงตาที่เต็มไปด้วยความรักและความอ่อนโยน ผมอยากให้คุณอยู่กับผม เขากล่าวเบาๆ คำพูดนั้นทำให้เธอชาไปทั้งร่าง ฝนที่เคยทำให้เธอหนาวเย็นกลับทำให้เธออุ่นขึ้นจากข้างใน หัวใจของเธอเต้นรัว และในวินาทีนั้นเธอรู้ว่าไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าความรู้สึกนี้ สายฝนเริ่มเบาลง แต่ความรู้สึกในใจเธอทวีความร้อนแรง เขาเอื้อมมือเชยผมเธอเบาๆ และเธอเผลอหลับตา ปล่อยให้หัวใจนำทาง โลกภายนอกเหมือนหายไป เหลือเพียงเธอและเขาและความอบอุ่นของหัวใจ เธอค่อยๆลืมตาขึ้น พบกับห้องนั่งเล่นที่กว้างขวาง แสงไฟอุ่นส่องจากโคมไฟตั้งพื้น ผ้าม่านสีครีมแกว่งตามลมเบาๆ และเฟอร์นิเจอร์ไม้ขัดเงาเป็นประกายอ่อนๆ เขาเดินไปหยิบผ้าขนหนูผืนใหญ่ แล้วกลับมาคลุมไหล่เธออีกครั้ง ความอบอุ่นของผ้าและตัวเขาทำให้เธอแทบละลาย เธอนั่งลงบนโซฟา พยายามปรับตัวให้เข้ากับความรู้สึกที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน คุณคงหนาวมากใช่ไหม เขาถาม เสียงเขาเหมือนเพลงบรรเลงช้าๆ ทำให้หัวใจเธอเต้นแรงทุกครั้งที่ได้ยิน เธอพยักหน้าอย่างอายๆ และสายตาก็เผลอหลบไปจากเขา เขาเข้ามานั่งใกล้ เพียงไม่กี่ตารางนิ้วจากเธอ แต่ความใกล้ชิดนี้ทำให้ทุกความรู้สึกของเธอถูกกระตุ้น ลมหายใจของเขาสัมผัสกับแก้มของเธอ และหัวใจเธอเต้นแรงจนเธอเกรงว่าจะได้ยินเสียงมัน ฝนเริ่มซา แต่เสียงหยดน้ำจากหลังคายังคงก้องในหัวใจเธอ เธอสูดลมหายใจลึกๆ กลิ่นไม้กลิ่นฝนและกลิ่นน้ำหอมอ่อนๆของเขาทำให้เธอแทบลืมหายใจ คุณไม่ต้องกลัวอะไรนะเขากล่าว น้ำเสียงนั้นอบอุ่นเหมือนผ้าห่มที่ปกป้องหัวใจเธอ เขาเอื้อมมือไปลูบผมเธอเบาๆ สายตาเขาจับจ้องเธออย่างตั้งใจ เธอไม่รู้จะตอบสนองอย่างไรดี แต่ความรู้สึกด้านในบอกให้เธอเพียงปล่อยให้หัวใจเป็นตัวนำ เขาโน้มหน้าลงช้าๆ และเพียงระยะห่างปลายจมูก หัวใจของเธอแทบระเบิด เธอรู้สึกถึงลมหายใจของเขาสัมผัสนุ่มๆของริมฝีปาก แต่ก็ไม่กล้าเคลื่อนไหว ผมอยากให้คุณรู้สึกสบายใจที่นี่ เขาพูดเบาๆ คำพูดนั้นเต็มไปด้วยความจริงใจและความปรารถนา เธอรู้สึกปลอดภัยแต่ก็แอบตื่นเต้นจนร่างสั่น ความอบอุ่นของเขาเหมือนละลายทุกความเหน็บหนาวจากฝน เขาเอนตัวเข้ามาใกล้ และเธอสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นของหัวใจเขา มือของเขาสัมผัสมือเธอเบาๆ และหัวใจของเธอก็สั่นไหวตามแรงสัมผัสนั้น เธอเริ่มกล้าเงยหน้าขึ้น ดวงตาของเธอพบกับดวงตาของเขา สายตาที่เต็มไปด้วยความรักและความปรารถนา ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดหมุน เหลือเพียงเธอและเขาและความอบอุ่นที่ก่อตัวขึ้นในหัวใจ เขาเอื้อมมือไปโอบไหล่เธอ และเธอเอื้อมไปกอดเขาอย่างไม่รู้ตัว ความอบอุ่นจากร่างกายเขาแผ่ซ่านไปทั่วร่าง และในวินาทีนั้นฝนและความเหน็บหนาวจากข้างนอกแทบไม่สำคัญอีกต่อไป เธอเอนหัวลงบนไหล่เขา สูดกลิ่นน้ำหอมและกลิ่นฝนของเขาเข้าเต็มปอด เขาลูบผมเธอช้าๆ เสียงฝนที่หยุดตกเบาๆเป็นพื้นหลังของความเงียบที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น เขาเอื้อมมือไปหยิบผ้าห่มผืนใหญ่ แล้วคลุมตัวเธอและตัวเขาไว้ด้วยกัน ความอบอุ่นนั้นทำให้หัวใจของเธอแทบละลาย และความใกล้ชิดนี้ทำให้ทุกความรู้สึกของเธอพุ่งทะยาน คุณรู้ไหมผมไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อนเขาพูด เธอเงยหน้าขึ้น สายตาเธอเต็มไปด้วยความสงสัยและความหวัง เขาโน้มหน้าเข้ามาใกล้มากขึ้น ริมฝีปากของเขาเกือบแตะริมฝีปากเธอ หัวใจของเธอเต้นรัว เธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่ไม่อาจต้าน มือของเขาสัมผัสแก้มเธอเบาๆ และในวินาทีนั้นริมฝีปากของเขาแตะริมฝีปากเธอเบาๆ เหมือนประกาศความรักที่ไม่ต้องใช้คำพูด เธอสะดุ้งเล็กน้อยแต่ก็ปล่อยให้ความรู้สึกพาไป เสียงฝนหยุดตกแล้ว แต่หัวใจเธอยังคงพุ่งพล่าน ความใกล้ชิดนี้ทำให้เธอรู้สึกทั้งอบอุ่นและตื่นเต้น ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหลอมรวมเข้ากับความรู้สึกของพวกเขา เขากอดเธอแน่นขึ้น และเธอซบหน้าลงบนหน้าอกเขา ฟังเสียงหัวใจที่เต้นพร้อมกับเธอ โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน เหลือเพียงความรักที่ค่อยๆเติบโตในความเงียบ เขายังคงกอดเธอแน่น หัวใจของเขาเต้นแรงเหมือนกัน เธอซบหน้าลงบนหน้าอกเขา ฟังเสียงหัวใจที่ดังก้องเหมือนจังหวะดนตรี โลกภายนอกเหมือนหายไปหมด เหลือเพียงความอบอุ่นของร่างกายและหัวใจสองดวง เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้นมอง ดวงตาของเขายังคงจับจ้องเธออย่างตั้งใจ ริมฝีปากของเขายังค้างอยู่ใกล้กับเธอ ความใกล้ชิดนี้ทำให้เธอรู้สึกทั้งตื่นเต้นและปลอดภัย ลมหายใจของเขาอุ่นๆสัมผัสแก้มของเธออย่างอ่อนโยน คุณนี่อยากดื่มอะไรไหม เขาถาม เสียงเขายังคงนุ่ม และเต็มไปด้วยความเอาใจใส่ เธอพยักหน้าเล็กน้อย เขาเอื้อมมือไปหยิบแก้วน้ำอุ่น แล้วนั่งลงข้างเธออีกครั้ง ความใกล้ชิดนี้ทำให้เธอรู้สึกหัวใจเต้นแรงขึ้นทุกวินาที เธอค่อยๆยกแก้วน้ำขึ้นดื่ม ลมหายใจของเขาแตะเข้าที่หลังคอของเธอ ทำให้เธอสะดุ้งเล็กน้อยแต่ก็อดยิ้มไม่ได้ ฝ่ามือเขาสัมผัสมือเธออีกครั้ง สายตาของเขาอบอุ่นและจริงใจ เหมือนจะบอกว่าฉันอยู่ตรงนี้เพื่อคุณ เธอวางแก้วน้ำลง และหันมองเขาอีกครั้ง ใบหน้าของเขาอยู่ใกล้จนแทบสัมผัสได้ เธอรู้สึกถึงอุณหภูมิร่างกาย และหัวใจเขาที่ส่งผ่านมา หัวใจเธอสั่นแรงเหมือนทุกสิ่งรอบตัวจะละลายไป เขาเอื้อมมือไปลูบผมเธอช้าๆ และเธอไม่สามารถละสายตาไปได้ สัมผัสนั้นทำให้เธอรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย ในเวลาเดียวกันความตื่นเต้นก็ทำให้หัวใจเต้นแรง เธอคิดว่าไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน และคงไม่มีวันลืมความรู้สึกนี้ ฝนภายนอกหยุดตกสนิทแล้ว แต่เสียงหัวใจของพวกเขาดังก้องอยู่ในความเงียบ เขาโน้มหน้าลงมาใกล้เธออีกครั้ง ริมฝีปากของเขาแตะริมฝีปากเธอเบาๆ ความอบอุ่นและความอ่อนโยนแผ่ซ่านไปทั่วร่างเธอ เธอรู้สึกเหมือนลอยไปกับความรู้สึกนั้น พวกเขาอยู่ใกล้กัน ห้องนั่งเล่นกว้างใหญ่เต็มไปด้วยแสงอบอุ่น โซฟาหนังนุ่มรองรับร่างของพวกเขา และผ้าม่านปลิวตามลมเบาๆ ทุกอย่างเหมือนสร้างมาเพื่อพวกเขาเพียงสองคน เขากอดเธอแน่นขึ้น และเธอซบลงบนไหล่เขาอีกครั้ง หัวใจของเธอเต้นแรง เหมือนทุกสัมผัสของเขาจะกระตุ้นทุกประสาทสัมผัสในร่างกาย เธอรู้สึกทั้งปลอดภัยและตื่นเต้นไปพร้อมกัน โลกภายนอกแทบไม่สำคัญอีกต่อไป ผมอยากให้คุณอยู่ที่นี่กับผมเขาพูดเสียงต่ำ คำพูดนั้นทำให้เธอหน้าแดง แต่หัวใจเธอกลับเต็มไปด้วยความสุข ความใกล้ชิดนี้ทำให้เธอรู้สึกเหมือนมีบ้านมีที่ปลอดภัย และมีใครบางคนที่รักเธออย่างแท้จริง เขาเอื้อมมือไปลูบแก้มเธออีกครั้ง ริมฝีปากของเขาแตะลงบนหน้าผากเธอเบาๆ เธอหลับตาและปล่อยให้ความรู้สึกพาไป ทุกความเหน็ดเหนื่อยความเศร้าและความกลัวจากวันก่อนหายไปหมด เหลือเพียงความอบอุ่นและความรักที่ค่อยๆเติบโต เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้น ดวงตาของเธอพบกับสายตาของเขา เต็มไปด้วยความรักและความจริงใจ เขายิ้มบางๆ และเธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนเพื่อพวกเขา ความอบอุ่นนั้นแผ่ซ่านไปทั่วร่าง ทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงทุกครั้งที่สัมผัสเขา เขาโน้มตัวเข้ามาใกล้อีกครั้ง และครั้งนี้เธอไม่ถอยหนี ริมฝีปากของพวกเขาสัมผัสกันยาวนาน เหมือนประกาศความรักที่ไม่ต้องใช้คำพูด พวกเขานั่งกอดกันเงียบๆ ฟังเสียงหัวใจและเสียงหายใจของกันและกัน โคมไฟอบอุ่นส่องลงบนร่างของพวกเขา และผ้าม่านแกว่งไปมาตามลมเบาๆ ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหลอมรวมเข้ากับความรู้สึกของหัวใจ เธอซบหน้าลงบนไหล่เขาอีกครั้ง และเขาโอบเธอแน่น ความอบอุ่นจากร่างกายเขาทำให้เธอแทบละลาย และความใกล้ชิดนี้ทำให้ทุกความรู้สึกของเธอเต็มไปด้วยความสุข ฝนหยุดตกแล้วแต่หัวใจของพวกเขาเต็มไปด้วยความอบอุ่น ค่ำคืนเริ่มแผ่เงา แสงไฟอบอุ่นในบ้านส่องกระทบผิวหน้าเธอ ฝนที่ตกมาตลอดวันหยุดสนิทแล้ว แต่ความอบอุ่นยังคงอยู่รอบตัวเธอ เขายิ้มบางๆขณะมองเธอ คุณอยากพักผ่อนไหม เธอพยักหน้า และเขาโอบเธอให้นั่งสบายบนโซฟา เธอรู้สึกถึงความสงบใจ หัวใจที่เคยวิตกกังวลกลับเต็มไปด้วยความสุข ทุกความเหน็ดเหนื่อยความกลัวและความเศร้าของวันก่อน เหมือนถูกละลายไปหมดด้วยความอบอุ่นนี้ เขาเอื้อมมือไปหยิบผ้าห่มผืนใหญ่ คลุมเธอและตัวเขาไว้ด้วยกัน สัมผัสนั้นทำให้เธอรู้สึกเหมือนปลอดภัยที่สุด เหมือนอยู่ในบ้านของหัวใจของเขาเอง คุณจะอยู่กับผมตรงนี้นะ เขากล่าวเสียงนุ่ม คำพูดนั้นทำให้เธอยิ้ม หัวใจเต้นแรงแต่สงบ เธอวางมือบนมือเขา และรู้สึกได้ถึงความรักที่แท้จริงที่เขามีให้ ค่ำคืนนั้นพวกเขาอยู่ด้วยกัน เงียบแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น โลกภายนอกหายไป เหลือเพียงหัวใจสองดวงที่สื่อสารกันโดยไม่ต้องใช้คำพูด เธอซบหน้าลงบนไหล่เขาอีกครั้ง และเขากอดเธอแน่น ทุกลมหายใจทุกสัมผัส เต็มไปด้วยความอ่อนโยนและความรัก เหมือนสัญญาไม่ต้องพูดออกมา ว่าพรุ่งนี้พวกเขาจะอยู่ด้วยกันเสมอ ฝนหยุดตกแล้ว แต่ความรักและความอบอุ่นยังคงตกกระทบหัวใจของเธออย่างไม่รู้จบ และในค่ำคืนนี้ เธอรู้สึกว่าโลกทั้งใบสวยงามที่สุด เพราะมีเขาอยู่ข้างๆ หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความสุข และเธอพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า พร้อมกับความรักที่แท้จริงและความอบอุ่นในชีวิต